สหรัฐออกกฎรถเงียบเพื่อความปลอดภัยของทุกคน รถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดจะต้องเปิดเสียงเตือนความเร็วต่ำภายใต้กฎรถเงียบที่เพิ่งออกโดยรัฐบาลสหรัฐ กฎใหม่จากรัฐบาลกลางกำหนดให้ยานพาหนะปล่อยเสียงเตือนที่ความเร็วสูงสุดที่ สามสิบจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟฟ้าและไฮบริดจะต้องมีการติดตั้งลำโพงภายนอกที่จะช่วยให้คนเดินเท้า นักปั่นจักรยานและคนตาบอด ทราบว่ารถกำลังมุ่งหน้ามา เสียงแจ้งเตือนไม่จำเป็นที่จะต้องมีความเร็วสูง เพราะปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่น เสียงยางและเสียงลม ถือเป็นคำเตือนที่เพียงพอแล้ว รถไฮบริดมีแนวโน้มที่จะมีส่วนร่วมในอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับคนเดินถนน ราว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่ารถชนิดอื่น เอ็น เอช ที เอส เอ ประมาณการว่ากฎระเบียบใหม่จะป้องกันอุบัติเหตุได้ราว สองพันสี่ร้อย เคสในปี สองพันยี่สิบ รถไฮบริดและรถไฟฟ้าที่ผลิตออกมาใหม่ทุกคัน จะต้องถูกออกแบบตามกฎระเบียบตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันสิบเก้า แต่รัฐบาลยังไม่ได้ระบุว่าเสียงเตือนน่ะควรจะมีลักษณะอย่างไร แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าเสียงเตือนควรจะมีเสียงอย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ